สิปล่อยอันนี้ถุงนี้ปลานิ่นจ้าน้องปลานิ่นเนาะค่ะเนาะน้องปลานิ่นจ้า จ้าก็จ้าบ่กว้างเนาะ ประมาณสิบคูณสิบนี่แหละจ้า ความกว้างเพิ่นสิบ่บ่ใหญ่ปานใด แต่กาเลี้ยงปลาได้เป็นหมื่นจ้าทุกปีเขาก็มาส่งไว้หน้าพี่ละจ้าเอาปลาที่เฮาซื้อน่ะมาหน้าพี่ละบัดนี้ก็เลยขับรถมานำคนเนาะ อ่านั่งรถเครื่องขับรถเครื่องออกมาเนาะค่ะเนาะกะเดี๋ยวสิขอปล่อยปลาก่อนเด้อจ้าน้องปลาเพิ่นจากลงน้ำแห้งแล้ว สามสิบสามสิบสองถุงค่ะพี่น้องค่ะจ้ามันก็สิบ่แล้วง่ายเนาะสาก็อยากฮกๆแน่เขาก็มาส่งไว้หน้าพี่ละจ้าเอาปลาที่เฮาซื้อน่ะมาหน้าพี่ละบัดนี้ก็เลยขับรถมานำคนเนาะ อ่านั่งรถเครื่องขับรถเครื่องออกมาเนาะค่ะเนาะนี่ละจ้าคือเฮาเป็นครีเอเตอร์นี่ละ อ่ากะทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสกะเดี๋ยวสิขอปล่อยปลาก่อนเด้อจ้าน้องปลาเพิ่นจากลงน้ำแห้งแล้ว สามสิบสามสิบสองถุงค่ะพี่น้องค่ะจ้ามันก็สิบ่แล้วง่ายเนาะสาก็อยากฮกๆแน่กะเดี๋ยวสิขอปล่อยปลาก่อนเด้อจ้าน้องปลาเพิ่นจากลงน้ำแห้งแล้ว สามสิบสามสิบสองถุงค่ะพี่น้องค่ะจ้ามันก็สิบ่แล้วง่ายเนาะสาก็อยากฮกๆแน่ก็จะเลี้ยง นี่ได้เป็นหมื่นจ้าแต่ว่าเลี้ยงปลาดุกเนาะค่ะเนาะ ปีนี้ก็เลยซื้อปลาตะเพียนมามาปล่อยเนาะค่ะ มึงดูค่ะปลาตะเพียนอันนี้ปล่อยปลากันเด้อน้องปลาเขาอยากลงหนองแห้งแล้ว <laughs> น้ำงามๆค่ะพี่น้องเนาะมีตามีตาแนวอยากได้อันขยันสู่ขยันเฮ็ดเนาะจ้าอันนี้ก็สิปล่อยอันนี้ถุงนี้ปลานิ่นจ้าน้องปลานิ่นเนาะค่ะเนาะน้องปลานิ่นจ้า จ้าเขาก็มาส่งไว้หน้าพี่ละจ้าเอาปลาที่เฮาซื้อน่ะมาหน้าพี่ละบัดนี้ก็เลยขับรถมานำคนเนาะ อ่านั่งรถเครื่องขับรถเครื่องออกมาเนาะค่ะเนาะซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะเห็นบ้านไผก็ไปทุกบ้านเลยละจ้าเพราะว่าเขาเป็นครีเอเตอร์เนาะจะอ่านั่นละจ้าคือหูใจกันนะจ้า อันคลิปนี้คือปลานิ่นเนี่ยจ้านี่ปลานิ่นสามสิบถุงปลาตะเพียนน่ะสองปลาในถุงหนึ่งปลาในทองมาสั่นน้องเขาว่าเนาะ จ้าก็เลยสิพาพี่น้องมาปล่อยอีกละเนาะจ้าแต่ว่ามีโซลาร์เซลล์ข้ามปีจ้า กัปกติก็จะนั่นอยู่ดอกจ้ากะเซียนประมาณว่าน้ำบกน้ำแห้งอยู่เนาะคันแรงเนาะมันแรงคักๆน้ำก็จะขอด แต่ว่าต่อไปนี้ก็สิบ่ขอดดอกเพราะว่าจอน้ำแล้วเนาะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะเดี๋ยวสิ พาปล่อยป่าเบิ่งนะคะ มึงดูค่ะนี่ดูเนาะ อ่ากะสิทุรักทุเลแน่เนาะมาผู้เดียวฝ้าวมื้อเช้านี่เนาะกระเทิงนี่คือปลานิ่นเนี่ยจ้านี่ ปลานิ่นสามสิบถุงปลาตะเพียนน่ะสองปลาในถุงหนึ่งปลาในทองมาสั่นน้องเขาว่าเนาะ จ้าก็เลยสิพาพี่น้องมาปล่อยอีกละเขาก็มาส่งไว้หน้าพี่ละจ้าเอาปลาที่เฮาซื้อน่ะมาหน้าพี่ละบัดนี้ก็เลยขับรถมานำคนเนาะ อ่านั่งรถเครื่องขับรถเครื่องออกมาเนาะค่ะเนาะปล่อยปลากันเด้อน้องปลาเขาอยากลงหนองแห้งแล้ว <laughs> น้ำงามๆค่ะพี่น้องเนาะจ้าแต่ว่ามีโซลาร์เซลล์ข้ามปีจ้า กัปกติก็จะนั่นอยู่ดอกจ้าเกษียณประมาณว่าน้ำบกน้ำแห้งอยู่เนาะคันแรงเนาะมันแรงคักๆน้ำเพิ่นไปละ ฟ้าวหลายเนาะ ก็อยากออกไปสู่โลกกว้างคือว่าล่ะ จ้าคลิปนี้ก็ขอตัวลงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะกะเดี๋ยวสิขอปล่อยปลาก่อนเด้อจ้าน้องปลาเพิ่นอยากลงน้ำแห้งแล้ว สามสิบสามสิบสองถุงค่ะพี่น้องค่ะจ้ามันก็สิบ่แล้วง่ายเนาะสาก็อยากฮกๆแน่กะเดี๋ยวสิขอปล่อยปลาก่อนเด้อจ้าน้องปลาเพิ่นอยากลงน้ำแห้งแล้ว สามสิบสามสิบสองถุงค่ะพี่น้องค่ะจ้ามันก็สิบ่แล้วง่ายเนาะสาก็อยากฮกๆแน่เนาะมีตามีตาแนวอยากได้อันขยันสู้ขยันเฮ็ดเนาะจ้าอันนี้ก็สิปล่อยอันนี้ถุงนี้ปลานิ่นจ้าน้องปลานิ่นเนาะค่ะเนาะน้องปลานิ่นจ้า จ้าซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะเห็นบ้านไผก็ไปทุกบ้านเลยละจ้าเพราะว่าเขาเป็นครีเอเตอร์เนาะจับอ่านั่นละจ้าคือหูใจกันนะจ้า อันคลิปนี้ อ่ากสิทุรักทุเลแน่เนาะมาผู้เดียวฟ้าวมื้อเช้านี่เนาะกระเทิงสิปล่อย ปล่อยไปแล้วสามถุงแล้วจ้าโอ้ยมาตะเทลงเพิ่นกันดิ่งดิ่งไปเนาะวิธีอันชีวิตป่าน้อยๆเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยากไปสู่โลกกว้างคือเฮาสิปล่อย ปล่อยไปแล้วสามถุงแล้วจ้าโอ้ยมาตะเทลงเพิ่นกันดิ่งดิ่งไปเนาะวิธีอันชีวิตป่าน้อยๆเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยากไปสู่โลกกว้างคือเฮากะเดี๋ยวสิขอปล่อยปลาก่อนเด้อจ้าน้องปลาเพิ่นอยากลงน้ำแห้งแล้ว สามสิบสามสิบสองถุงค่ะพี่น้องค่ะจ้ามันก็สิบ่แล้วง่ายเนาะสาก็อยากฮกๆแน่ของเขาก็จะลอยดิ้งดิ้งเนาะอืมเนี่ย ลอยดิ้งดิ้งจ้า คุณเนาะมีตามีตาแนวอยากได้อันขยันสู้ขยันเฮ็ดเนาะจ้าอันนี้ก็สิปล่อยอันนี้ถุงนี้ปลานิ่นจ้าน้องปลานิ่นเนาะค่ะเนาะน้องปลานิ่นจ้า จ้าก็นี่ละจ้าคือเฮาเป็นครีเอเตอร์นี่ล่ะ อ่ากระทักทายยิ้มแย้มแจ่มใส ปล่อยปลาก่อนเด้อน้องปลาเขาอยากลงหนองแห้งแล้ว <laughs> น้ำงามๆค่ะพี่น้องสิปล่อย ปล่อยไปแล้วสามถุงแล้วจ้าโอ้ยมาตะเทลงเพิ่นกันดิ่งดิ่งไปเนาะวิธีอันชีวิตป่าน้อยๆเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยากไปสู่โลกกว้างคือเฮา อ่ากสิทุรักทุเลแน่เนาะมาผู้เดียวฟ้าวมื้อเช้านี่เนาะกระเทิงค่ะ สิพามาปล่อยป่าพี่น้องค่ะ จ้ารู้วันสิพามาปล่อยป่าสาเนาะ นี่ค่ะน้ำสา อันนี้ของเขาก็จะลอยดิ้งดิ้งเนาะอืมเนี่ย ลอยดิ้งดิ้งจ้า คุณอ่ะ อ่ากสิทุรักทุเลแน่เนาะมาผู้เดียวฟ้าวมื้อเช้านี่เนาะกระเทิงว่าสิขอด แต่ว่าต่อไปนี่ก็สิบ่ขอดดอกเพราะว่าจอน้ำแล้วเนาะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะเดี๋ยวสิ พาปล่อยป่าเบิ่งนะคะ มึงดูค่ะนี่ดูน้องเขาก็จะลอยดิ้งดิ้งเนาะอืมเนี่ย ลอยดิ้งดิ้งจ้า คุณนี่ล่ะจ้าคือเฮาเป็นครีเอเตอร์นี่ล่ะ อ่ากระทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสนี่คือปลานิ่นเนี่ยจ้านี่ ปลานิ่นสามสิบถุงปลาตะเพียนอ่าสอง ปลาในถุงหนึ่งปลาในทองว่าสั่นน้องเขาว่าเนาะ จ้าก็เลยสิพาพี่น้องมาปล่อยอีกละเขาก็มาส่งไว้หน้าพี่ละจ้าเอาปลาที่เฮาซื้อน่ะมาหน้าพี่ละบัดนี้ก็เลยขับรถมานำคนเนาะ อ่านั่งรถเครื่องขับรถเครื่องออกมาเนาะค่ะเนาะก็จะเลี้ยง นี่ได้เป็นหมื่นจ้าแต่ว่าเลี้ยงปลาดุกเนาะค่ะเนาะ ปีนี้ก็เลยซื้อปลาตะเพียนมามาปล่อยเนาะค่ะ มึงดูค่ะปลาตะเพียนอันนี้จ้านาก็บ่ได้ล้างดอกผมก็บ่ได้หวี <laughs> จ้าก็เลยอยากอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะวิธีอันเกษตรยุคใหม่เขาก็มาส่งไว้หน้าพี่ละจ้าเอาปลาที่เฮาซื้อน่ะมาหน้าพี่ละบัดนี้ก็เลยขับรถมานำคนเนาะ อ่านั่งรถเครื่องขับรถเครื่องออกมาเนาะค่ะเนาะปล่อยปลากันเด้อน้องปลาเขาอยากลงหนองแห้งแล้ว <laughs> น้ำงามๆค่ะพี่น้องว่าจะขอด แต่ว่าต่อไปนี้ก็สิบ่ขอดดอกเพราะว่าเจาะน้ำแล้วเนาะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะเดี๋ยวสิ พาปล่อยปลาเบิ่งนะคะ มึงดูค่ะนี่ดูนอกจะเลี้ยง นี่ได้เป็นหมื่นจ้ะแต่ว่าเลี้ยงปลาดุกเนาะค่ะเนาะ ปีนี้ก็เลยซื้อปลาตะเพียนมามาปล่อยเนาะค่ะ มึงดูค่ะปลาตะเพียนอันนี้ค่ะ สิพามาปล่อยปลาพี่น้องค่ะ จ้ารู้วันสิพามาปล่อยปลาสาเนาะ นี่ค่ะน้ำสา อันนี้เขาก็มาส่งไว้หน้าพี่ละจ้าเอาปลาที่เฮาซื้อน่ะมาหน้าพี่ละบัดนี้ก็เลยขับรถมานำคนเนาะ อ่านั่งรถเครื่องขับรถเครื่องออกมาเนาะค่ะเนาะนอกจากแต่ว่ามีโซลาร์เซลล์ข้ามปีจ้า กัปกติก็จะนั่นอยู่ดอกจ้าเกษียณประมาณว่าน้ำบกน้ำแห้งอยู่เนาะคันแรงเนาะมันแรงคักๆน้ำของเขาก็จะลอยดิ้งดิ้งเนาะอืมเนี่ย ลอยดิ้งดิ้งจ้า ผู้ของเขาก็จะลอยดิ้งดิ้งเนาะอืมเนี่ย ลอยดิ้งดิ้งจ้า ผู้เนาะจ้าแต่ว่ามีโซลาร์เซลล์ข้ามปีจ้า กับปกติก็จะนั่นอยู่ดอกจ้าเกษียณประมาณว่าน้ำบกน้ำแห้งอยู่เนาะคันแรงเนาะมันแรงคักๆน้ำก็จะขอด แต่ว่าต่อไปนี้ก็สิบ่ขอดดอกเพราะว่าเจาะน้ำแล้วเนาะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะเดี๋ยวสิ พาปล่อยปลาเบิ่งนะคะ มึงดูค่ะนี่ดูเนาะ อ่ากสิทุรักทุเลแน่เนาะมาผู้เดียวฝ้าวมื้อเช้านี่เนาะกระเทิงนี่คือปลานิ่นเนี่ยจ้านี่ ปลานิ่นสามสิบถุงปลาตะเพียนน่ะสองปลาในถุงหนึ่งปลาในทองว่าสั่นน้องเขาว่าเนาะ จ้าก็เลยสิพาพี่น้องมาปล่อยอีกละก็จะเลี้ยง นี่ได้เป็นหมื่นจ้าแต่ว่าเลี้ยงปลาดุกเนาะค่ะเนาะ ปีนี้ก็เลยซื้อปลาตะเพียนมามาปล่อยเนาะค่ะ มึงดูค่ะปลาตะเพียนอันนี้ปล่อยปลากันเด้อน้องปลาเขาอยากลงหนองแห้งแล้ว <laughs> น้ำงามๆค่ะพี่น้องว่าจะขอด แต่ว่าต่อไปนี้ก็สิบ่ขอดดอกเพราะว่าเจาะน้ำแล้วเนาะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะเดี๋ยวสิ พาปล่อยปลาเบิ่งนะคะ มึงดูค่ะนี่ดูเนาะเขาก็มาส่งไว้หน้าพี่ละจ้าเอาปลาที่เฮาซื้อน่ะมาหน้าพี่ละบัดนี้ก็เลยขับรถมานำคนเนาะ อ่านั่งรถเครื่องขับรถเครื่องออกมาเนาะค่ะเนาะสิปล่อย ปล่อยไปแล้วสามถุงแล้วจ้าโอ้ยมาตะเทลงเพิ่นกันดิ่งดิ่งไปเนาะวิธีอันชีวิตป่าน้อยๆเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยากไปสู่โลกกว้างคือเฮาเนาะจ้าแต่ว่ามีโซลาร์เซลล์ข้ามปีจ้า กัปกติก็จะนั่นอยู่ดอกจ้ากะเซียนประมาณว่าน้ำบกน้ำแห้งอยู่เนาะคันแล้งเนาะมันแล้งคักๆน้ำก็สิขอด แต่ว่าต่อไปนี้ก็สิบ่ขอดดอกเพราะว่าเจาะน้ำแล้วเนาะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะเดี๋ยวสิ พาปล่อยปลาเบิ่งนะคะ มึงดูค่ะนี่ดูเนาะซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะเห็นบ้านไผก็ไปทุกบ้านเลยละจ้าเพราะว่าเขาเป็นครีเอเตอร์เนาะจับอ่านั่นละจ้าคือหูใจกันนะจ้า อันคลิปนี้ซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะเห็นบ้านไผก็ไปทุกบ้านเลยละจ้าเพราะว่าเขาเป็นครีเอเตอร์เนาะจับอ่านั่นละจ้าคือหูใจกันนะจ้า อันคลิปนี้เนาะจ้าแต่ว่ามีโซลาร์เซลล์ข้ามปีจ้า กัปกติก็จะนั่นอยู่ดอกจ้ากะเซียนประมาณว่าน้ำบกน้ำแห้งอยู่เนาะคันแล้งเนาะมันแล้งคักๆน้ำอ่ากะสิทุรักทุเลแน่เนาะมาผู้เดียวฟ้าวมื้อเช้านี่เนาะกระเทิงกะเดี๋ยวสิขอปล่อยปลาก่อนเด้อจ้าน้องปลาเพิ่นอยากลงน้ำแห้งแล้ว สามสิบสามสิบสองถุงค่ะพี่น้องค่ะจ้ามันก็สิบ่แล้วง่ายเนาะสาก็อยากฮกๆแน่เนาะมีตามีตาแนวอยากได้อันขยันสู้ขยันเฮ็ดเนาะจ้าอันนี้ก็สิปล่อยอันนี้ถุงนี้ปลานิ่นจ้าน้องปลานิ่นเนาะค่ะเนาะน้องปลานิ่นจ้า จ้ากะ